สวย เริ่ด เชิด แต่โก๊ะ พูดถึง character แบบนี้ก็ต้องนึกถึงอิงจากละครจนกว่าจะได้รักกันนะคะ เรื่องนี้ต้องขยี้แพร์พิชชาภาถึงเบื้องหลังความสนุกของการรับบทนี้ ซึ่งเธอบอกว่าใช้ energy เยอะมาก และการเวิร์กช็อปที่ให้เปรียบตัวละครเป็นสัตว์ต่างๆ คิดว่าตัวละครอิงเป็นสัตว์อะไรกันคะ
แพรกับทุกๆคนได้ไปเวิร์กช็อปกันมา ทุกคนก็จะได้การบ้านว่าแบบ อยากให้ character นี้เหมือนสัตว์ตัวไหนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอิงได้ดีไซน์ออกมาว่าจะเป็นเหมือนนกยูงผสมแมว inner เหมือนแมวแต่พยายามจะทำ character ให้เหมือนนกยูง ซึ่งแมวในที่นี้ก็จะมีความที่แบบ ถ้าใครเคยเลี้ยงแมวก็จะเห็นว่าแมวบางทีเขาก็ดูแบบ สง่างาม บางทีก็ดูเป็นอะไร งงงโกโก้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่า character นี้น่าสนุกมากเลยค่ะ ด้วยความที่เราทำการบ้านมาตั้งแต่เวิร์กช็อปแล้ว แล้วก็แบบพอได้เข้า scene กับแบบมีนที่แบบไปยืนเถียงกันอะไรอย่างเงี้ย เราก็เริ่มรู้สึกโอเค เริ่มสนุกแล้ว เริ่มเข้ากับ character เราก็จะเริ่มแบบเหมือนดีไซน์ท่าทางออกมาได้แบบง่ายกว่าเดิมโดยที่เราไม่ต้องคิดอะไรเยอะ มันก็จะแบบผสานรวมกับเรา หลังจากนั้นก็เล่นได้เลย พี่นกพุ่มกับอะเป็นคนที่ทำงานละเอียดมากๆ แล้วพี่นกจะคอยช่วยดู energy ของตัวละครอิงไม่ให้ตก ถ้าสมมุติแบบ เอ๊ะแพ้แอบหลุดนิดนึง พี่นกก็จะเริ่มแบบตบกลับแล้ว บอกว่าแบบให้เราไปดูมอนิเตอร์ แล้วก็จะเหมือนพยายามทำความเข้าใจกับเราประมาณนั้นค่ะ
ทำไมมันมีช่วงที่เราแบบ energy ตกด้วยเหรอ
<laughs> มีค่ะ หนูก็มีง่วงบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าแบบ ด้วยความที่ถ้าสมมุติว่า energy อ่ะมันมาไม่ถึงกับตัวละครอ่ะ คือภายนอก outer มันได้ แต่แววตาอาจจะไม่ได้เป็นตัวละคร100%ก็อย่างที่บอกคือ พี่นกก็จะแบบพอเขาเห็นอะไรสักนิดหนึ่งในจอแล้วรู้สึกว่ายังไม่ใช่ character ของอิง เขาก็จะเหมือนมาคุยกับเรา แล้วแต่ละคนในเรื่องก็คือ energy พุ่งไม่ไหว พี่วิลลี่งี้ พี่หมาก ยาย่าไอมีน พี่ปิงปอง แล้วก็ the gang
แล้วคืนนี้อิงต้องเข้าไปอยู่ในภูดินปาร์คแล้วค่ะ ไม่ว่าจะแมวหรือนกยูงบอกได้คำเดียว บันเทิง เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง